สวัสดีงามๆครับ เอฟ ซี ปี่น้อยครับ ไก่สี่กะว้านะครับเนาะ ไก่หนึ่งตัวแกงแค่ไปหนึ่งครับ อันนี้ปี่น้อยตำเครื่องมัก ไว้นะครับเนาะ มักไว้หนึ่งคืนครับ เข้าเครื่องเข้าอย่างจัดดี นะวันนี้ปี่น้อยจะปิ้งครับ เสียบไม้ปิ้ง ตัดไม้ไว้เรียบร้อย ปิ้งไฟอ่อนๆใจเย็นๆ อันนี้เป็นมก เห็ดลมนะครับเนาะ ปิ้งเห็ดลมไว้นี่ครับ อยากกินตำน้ำพริกเห็ดลมกับมาได้เลย พริกครับย่างไฟอ่อนๆครับมันจะได้สุกเหลืองดีเหลืองงามนะครับเนาะ ถมขี้เต่าที่ทานไว้ครับ มาช่วงที่รอคอยไก่สุก มาตำส้มตำ เพราะเรามันคู่กัน อันนี้เป็นพริกจินดานะครับเนาะ ใส่พริกแห้งคั่วไปเหี่ยน้อย เพิ่มความแซ่บหอมนะครับเนาะ ง่ายๆครับตำส้ม ชูรสไป อันนี้เป็นมะเขือส้ม เป็นมะเขือ มะเขือกรอบ พี่น้อยที่จะเป็นคนชอบกินตำส้ม ตำบะเต็ดตำ มะม่วง มันปลาเข้า ปลาเข้าหลงนะครับเนาะ ใส่ไปด้วยกันนี่ก่อน นี่เป็นมะกอกมะกอกปลาหน้านี่ปลาเลอะปลาเตอนะครับเนาะบ้านเรา มะนาว ส้มๆน้อยนะครับเนาะ นี่น้ำปลาร้า ตำส้มลำลำอยู่ที่น้ำห้านะครับเด้อ อ่าค่อยสวกมากันนี้ เป็นมะละกอแอนมะกรูดเต็ด เดี๋ยวน้ำปลาน้อย เอาความหอมมัน <coughs> อันนี้เป็น น้ำตาลปี๊บใส่ไปเห็นน้อย อันนี้เป็นปูดอง ใส่เข้าไป ก็มันหอม หอมมะกอกนะครับเนาะ ง่ายๆ น่า น่ากินก็ครับ เหมาะขนาดกินกับข้าวตอนกับปิ้งไก่นะครับเนาะ มันกู้กันปึ้งปึ้ง มาเมื่อมาตอนน้ำเที่ยงนี้ น้ำส่งบ่าย กินส้มกันแซ่บดึงมากครับนี่ อ่ามาเด้อครับมาเด้อมากินด้วยกัน ตำส้มแซ่บๆสุดยอด อ่าหอมงุยงุยครับ เอฟ ซี พี่น้อยครับดู แมะไม่เนาะ สุกแล้วครับไปไปกินข้าวตอนกันได้เลยครับ อ่าพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟให้เมียจ๋าแล้ว ดู ไก่เมียงปิ้งมะมะหอมครับดู กับตำส้ม มาเด้อครับมากินข้าวตอนด้วยกัน อ่าแล้วปะกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ